สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ คุณรู้สึกอย่างไร หากเพื่อนรักของคุณจะต้องมานั่งซึม นั่งร้องไห้ และพูดถึงแฟนเก่าไม่หยุด แถมยังไม่มีทีท่าว่าจะลืมได้ด้วย ซึ่งไม่มีใครชอบอยู่แล้วล่ะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 วิธีช่วยทำให้เพื่อนลืมแฟนเก่านำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน กับวิธีช่วยเพื่อนให้ก้าวผ่านความเสียใจในครั้งนี้ไปให้ได้ ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 เบี่ยงเบนความสนใจ เมื่อเพื่อนมัวแต่พูดถึงแฟนเก่า ลองเบี่ยงเบนความสนใจ และชวนคุยเรื่องอื่นๆ อย่างเช่น หากเพื่อนของคุณชอบหนังตลก ลองแนะนำหนังตลกให้เพื่อน และชวนดูด้วยกัน หรือลองชวนเพื่อนออกไปเที่ยว ออกไปข้างนอกดูบ้าง เผื่อจะช่วยให้เพื่อนไม่คิดถึงแฟนเก่าก็เป็นได้ครับ ข้อที่ 2 ทำความเข้าใจ คุณอยากจะให้เพื่อนตัดสินใจเสียที เพราะคุณไม่อยากให้เพื่อนเสียใจอีกต่อไป ลองพูดทำความเข้าใจดูครับ แต่ควรพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล โดยเฉพาะเมื่อเพื่อนของคุณยังรู้สึกเสียใจอยู่ เป็นเรื่องปกติครับ ที่เพื่อนของคุณจะมีอารมณ์ที่ไม่คงที่สักเท่าไหร่ พยายามทำความเข้าใจเพื่อนของคุณ และทำให้เพื่อนของคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ข้างๆเขาเสมอครับ ข้อที่ 3 พูดตรงๆ หากคุณรู้สึกอึดอัดที่จะต้องฟังเพื่อนของคุณพูดถึงแฟนเก่าอยู่ตลอด อย่ากลัวที่จะบอกเขา ควรที่จะบอกให้เพื่อนได้รู้ว่าเรื่องของแฟนเก่านั้นมันจบไปแล้ว ลองหาวิธีบอกเพื่อนของคุณ โดยที่จะไม่ทำให้เพื่อนของคุณเสียใจ ว่าพฤติกรรมเช่นนี้มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและเสียใจไปกับเพื่อนด้วยครับ ข้อที่ 4 รับฟังปัญหา แน่นอนครับว่าการรับฟังปัญหาเป็นวิธีที่ทุกๆคนทำเมื่อเพื่อนเจอปัญหา แต่ฟังอย่างเดียวไม่ได้ครับ คุณควรจะช่วยให้เพื่อนของคุณก้าวผ่านความเสียใจไปได้ด้วย อย่างเช่น หากเพื่อนพูดถึงแต่ข้อดีๆของแฟนเก่า หรือความทรงจำดีๆ ลองเตือนสติเพื่อนดูบ้าง พูดเตือนให้เพื่อนคิดถึงเหตุผลที่ต้องเลิกกันนั้นคืออะไร บางทีอาจจะทำให้เพื่อนของคุณลืมแฟนเก่าได้ง่ายขึ้นครับ ข้อที่ 5 อดทน การยุติความสัมพันธ์เป็นเรื่องยาก ซึ่งเพื่อนของคุณต้องการเวลาที่จะทำใจเช่นกัน อาจจะหลายวันหลายอาทิตย์ หรือหลายเดือน ซึ่งในช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องทนฟังเพื่อนของคุณพร่ำถึงแฟนเก่าบ่อยๆ ซึ่งคุณควรบอกให้เพื่อนรู้ว่าเมื่อไหร่ที่มากไป มันจะเป็นการทำร้ายตัวเองและตัวคุณด้วย และคุณก็ต้องพยายามอดทน ให้กำลังใจเพื่อให้เพื่อนของคุณกลับมาเป็นคนเดิมได้ไวขึ้น เพราะนอกจากความรักจากครอบครัวแล้ว ความรักจากเพื่อนก็เป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้คนคนหนึ่งก้าวผ่านความเสียใจไปได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 วิธีช่วยทำให้เพื่อนลืมแฟนเก่าจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากเพื่อนของคุณเข้าใจในสิ่งที่คุณพยายามบอก ก็แสดงว่าเขายังคงเห็นคุณเป็นเพื่อนแท้ที่คอยห่วงใยเขา และเขาก็พร้อมที่จะทำแบบคุณเมื่อคุณเกิดปัญหาแบบเขาเช่นกันครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ